ว่ามีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งบอกว่าพระเจ้ามีอยู่จริง คุณอาจจะคิดว่านักวิทยาศาสตร์คนนั้นเพี้ยนก็เป็นได้ แต่ถ้าเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ได้รับการยอมรับระดับโลกที่เป็นคนพูดเรื่องนี้ก็คงน่าสนใจไม่น้อย ดร.มิชิโอะคากุ นักฟิสิกส์ลูกครึ่งญี่ปุ่นอเมริกา ดร.คากุสรุปว่าเราอาศัยอยู่ในแมทริกซ์อยู่ในโลกที่สร้างขึ้นด้วยกฎต่างๆ โดยภูมิปัญญาอย่างหนึ่ง เชื่อผมสิ่งที่เราเรียกกันว่าบังเอิญวันนี้สำหรับผมมันชัดเจนว่าเราอยู่ในแผนการหนึ่งที่ถูกปกครองโดยกฎต่างๆที่ถูกสร้างขึ้น ถูกออกแบบขึ้น โดยภูมิปัญญาหนึ่งในจักรวาล และมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทฤษฎีของดร.คากุดูเหมือนจะเป็นการบอกทุกๆคนว่าจริงๆแล้วโลกของเราถูกสร้างขึ้นจากสิ่งที่เราเข้าใจว่าเป็นพระเจ้าก็เป็นได้ ซึ่งแน่นอนว่าข้อมูลดังกล่าวได้สร้างความปั่นป่วนให้กับชุมชนวิทยาศาสตร์ เพราะดร.คากุ